ตึกได้ จักสิเอาขึ้นได้บ่ เอาขึ้นได้บ่ได้ก็ว่ากันอีกแบบหนึ่งเด้อ โอ้ย ได้ที่ไปเลยนี่ ไป โอ้โหน่ะ โอ้ บ่อนเนาะ
ให้อ้วนด้วยคนยังลง
หวานมาบ่ฮอดเฮาดอกว่ะ
โอ้ นี่ดิ ให้ไป เออ ไปดิ เอาหุ้ม
ห่าวก่อน
ห่าวก่อน ไอ้ปลาว่าต้องหุ้มด้วย
คือวะ
เออ ตำเราตึกๆแล้ว
โอ้ย ตำแล้ว อ้วน
โอ้ อีหลีนี่เหรอ โอ้ เออ ดู
บาทเดียวกูว่า
เออ
โอ้ ฝนมาแล้ว
โอ้ เป็นไงครับ นี่ดิ นี่
เด้ เด้ เด้
โอ้ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว
ปาด
โอ้ โอ้โห โอ้
โอ้ย พ่อ ปาด พ่อ
เอ๊ะ ดู พ่อ ปาด เออ
พ่อ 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 มาเดี๋ยวพ่อ
โอ้ ฝนก็มาพร้อมมาเดี๋ยว ไป โอ้ คือบัดเดียวฝนมาพร้อม
ปลาสร้างในปลาตะเพียนตัวเท่านี้ตัวหนึ่ง สลิดสี่โต
แต่กูว่ามัน
เอาแต่ตัวนี้ไป
กูว่ามันเนาะ
มาแล้ว
ปลาสลิดบ่ สลิดด้วยนี่
ปลานิลตัวเดียวอยู่
ว่า
ปลานิลตัวเดียวคือพ่อเลยนะ
แหม เขียนไปขอว่างมันยังไงวะ
มันว่าใจกับอ้วนนั่นแหละมัน
ความไปตรงไปนี่
บ่ได้ อันนี้ก็ว่าเดียว
ตัวนี้เอา
ก้อยปลา
ฝนเข้าเขาบ้านเลย
ฮะ ก้อยปลา
เฮ็ดเส เฮ็ดกินเส เฮ็ดนี่
เออ
อันนี้ก็ได้หรอลิงบ่ได้
เอามาใส่ยังนี้
ไปครับ
เดี๋ยวไปปล่อยอัน
เอาตัวใหญ่ไปสองสามตัวพอละตัวใดน่ะเอาไปปล่อย
ไปรอดนะ
มึงสิเอาไว้อันกินบ่สันลิง
บ่
บ่คันบ่เอาไว้ก็เอาไปปล่อยขึ้น
ถ้าเกิดว่าอยากมันก็ได้มาถึง
เอาปิ้งวะอยากปิ้งวะ
ไปรอด
ก็ปิ้งตัวใหญ่ๆแล้ว
นี่แล้วปิ้ง
กันไปก่อนเนาะ กันไปก่อน
อันนี้ปล่อยนี่มันน้อยโพด
เออ
พวกปล่อยหลบ บ่ปล่อยข้างนั้น
จะฝากปล่อยตึกอยู่บ่นี่
บ่
ปล่อยได้
บาทเดียว บาทเดียวพอแล้ว
จะฝากปล่อยนะ แต่ว่าถ้าได้ตึกอีกอยู่ จะปล่อย แต่พอตึกอีกก็คือปล่อยโลด ถ้าก็แม่นใช่ป่ะ เที่ยวเดียววันนี้ไหม
มากับบักสร้างว่านจนแขนลอย
ว่านจนฮอดแขน
โซ่เหรอคุณ
ไป
ครับ
คิดว่าเนาะฝนมันตก
อะไรวะ
เฮ็ดยังไง
นั่นแล้วครับ ใช่ไหมครับ ปิ้งว่านี่เป็นปลานิ่น
ปิ้งกินเออ ปิ้งปลานิ่นปลาสลิดโอเค ไอ้ ครับ วันนี้จะพามาเบิ่งวิธีการลอกหนังปลานะครับ จากเซียนเต้ย โอ้ เอาคือเฮ็ดดีแท้ โอ้ เดี๋ยวขออีก ขอเบิ่งใกล้ๆอีกจังหวะหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่ง เฮ็ด
คือสั่น
สั่นเด้อ
เดี๋ยวเอาเฮ็ด เอา ต้องแล่ออกข้างๆก่อนแม่นบ่นี่
งาม
เอาข้างๆก่อน เอาไม้หนีบเนาะ โอ้ ง่ายตัวครับนี่ ง่ายนะครับ เอา เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
โอ้ นี่เอาไอ้ เดี๋ยวเอาหนังมันใส่แน่นั่นเนี่ย เออ เดี๋ยวเบิ่ง มันนี่จะแล่เอาเนื้อนะครับบัดนี้ วิธีง่ายๆครับ ต้องเซียนเท่านั้นนะครับ วันนี้จะเฮ็ดเมนูลอกเอาเนื้อ เพื่อจะเฮ็ดเมนูก้อยนะครับ ใช้เวลาบ่โดนเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับตัวที่สอง โอ้เสียเวลาแล้วประมาณว่าถึงนาทีแทบจะบ่ถึงนาทีเนาะเมื่อกี้ ง่ายๆนะครับวิธีการ
อยากนั่งไว้แล้ว
หลังจากนี้ก็จะซอยไอ้ เนื้อปลาเพื่อที่จะก้อยนะครับ
สองตัว
อันส่วนตัวมันจะเฮ็ดอีหยัง
ตัวมัน
ซับต้มอยู่บ่ ต้มบ่
ต้มน้ำก็ได้ ว่า
คือจังได๋คือสิปิ้ง
ต้มตัวน้ำ
ขยับมาฝั่งนี้ก็จะก่อไฟ รอบที่สอง <laughs> รอบที่สองของการก่อไฟแล้วเตา
เตาพี่สิง
เตา
โอ้ตายตาย
โอ้
แล้วง่ายดอก
อันนี้ก็จะเป็นเมนูย่างนะครับ
นะปลาแน่
ปลาสลิด ปลาสลิดกับปลานิ่นใหญ่นะ
รักมันบังคับกันไม่ได้ มันละเอียดอ่อนเกินไป
เอาครับบัดนี้
โอ้
ครับก่อไฟครับ
บัดคนจนยังไงสิดังติดเนาะเนาะบัด เตาหรู
กับเตาสุดหรู
โอ้ตาย โอ้ย่อม เราหาฟืนกัน
หรูสุดเหรอนี่ดิ
โอ้ หรูโพด
อู้ เตาย่างหรูเนาะ
เราไม่รู้ เตาสุดหรูนะราคาตีประมูลราคาแทบจะบ่ได้แล้วนี่ แทบจะบ่ได้แล้วจะ
เดี๋ยวสิบ่ได้อีหยังเลย โอ้ เศร้าๆมันอยากกูดัง
โอ้มันดังยากคือจังได๋คือบ่กล้าดังคือ
บ่กล้าแตะนะ
รู้โพดบ่กล้าแตะน่ะ
จังได๋
ถ้าสิเกิดการเสียหายมานี่ก็
พกมานำพุ่นแล้วแต่บ้านพุ่นเราเตาย่างหรูเนาะ
อ๋อปาดไหมจังได๋มันก็บ่ติดอยู่แล้วนะ ฝนตกใส่อีกต่างหากว่านี่เตาหรูกู โอ้ยเอาสิลองเบิ่ง
ชนแห้งบ่ได้เด้อถ้ามันจะเสียหายเนาะเลยได้รับการเสียหายมา
ต้องทะนุถนอมครับ
นะครับ
เบาๆ
ประมูลราคาแทบจะบ่ได้แล้วเนี่ย
ตายแล้ว
หลักการดังนี่มาจากเคยไปรบมาบ่นี่
แต่เวียดนามหมดแล้ว
เวียดนาม
สมัย
สมัยเวียดนาม
สงครามเวียดแม่น ตะกี้บ่ได้ใส่ฟืนจังซี่เด้ดัง
ใส่อีหยัง
โอ้ขี้ มา
ขี่ม้าอีก
เออ
มันจะเป็นลักษณะหนึ่งแต่ว่า
จอยๆ ตาโกนๆดอก
<laughs>
เออ
จะบ่ได้ดังเองใส่ขี่ม้าดัง
แม่นใส่ขี้ม้าดัง <laughs> ได้วะ
ได้
เออ แต่ว่าต้องมีค่าจ้างเด้
มันมีกระจางอ๋อคนละขี่ม้ามันนี่
แม่น อืม
อ๋อนึกว่ามันอาจจะขี่ไปอัน
เออก็อันนั้นล่ะมันต้องมีค่า
ขี่ อ๋ออันนั้น อ๋อ
ไปซื้อเขาเจ้ามานะความหมายบ่แม่น
อัตรากลๆนี่หมายถึงตามมาเนาะ
แม่น
ที่มันอันเขาเจ้า
มันจ่อยเด้อันช่วงสอง
ที่เขาเจ้าใส่แข่งที่เขาเจ้าขี่เรียนแข่งขันนี่บ่ เวลาเขาเจ้าแข่งกันนี่บ่
เดี๋ยวมันแม่นบ่วะ บ่แน่ใจบ่แน่ใจอันนี้บ่แน่ใจ ซุมื้อตะกี้แข่งได้อยู่ซุมื้อนี้ บ่ได้แล้ว มันบ่แล่น
มาเรียนแล้วเนาะ
อืม
นี่งานกับขั้นเลย
ใส่แล้วมันหิวข้าวโลดแล้วมันเป็นจั่งใด
ไม่หิวโหมามันหิวยามันหิวเขาบ่ผิด
แม่นเออหิวหญ้าหิวหญ้าแต่โอ้แต่สมัยตะกี้มันหญ้ามันบ่หลายเนาะ
หิวยา หยาอะไร
ม้านี่ตาโกนเบิด มันบ่ได้กินหยังกันเด้ โอ้ยตาย ถามนี่เอาประสบการณ์ไปรบมัน
แม่นเพื่อสิไปใส่ในชีวิตประจำวันต่อภายภาคไหนมันเป็นอีกวิชาหนึ่งนะ
โอ้ได้ ตะกี้โอ้ยหินเอิ้นขี่ลอยน้ำมาตะกี้นี่โอ้ดังไฟใส่หมดแล้ว
เนี่ย หมายถึงขี่ม้า
เออ
โอ้ย
โอ้ขี่งัวขี่ควายบ่
หือ
บ่แม่น
บ่เว้าถึงดอกอันนี้
บ่แม่นอ๋อบ่แม่น
อืม
อันนี้เฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดส่วน
ท่อนนะคะ
ซ้อนบ่
ถอน
มีซ้อนสดเนาะ
สดเนาะ
เอาดาขวดเฮ็ดแม่นบ่นี่ซ้อน
หาขวดอยู่ละ
ได้จักซ้อนเนี่ย
ได้
ได้ทุกแขก
วิชามาแต่ไปรบบ่นี่
เดี๋ ยววิชามันจะใส่เฮ็ดซ้อน
ไม่ใช่ขี่ม้าวะ
วิชามันเป็น วิชาไปลบกับเมียมากวะ
ไปลบกับ ไม่ลบกับ
คนละอย่างกัน
อันนี้ขวดหนึ่งได้อยู่จักซ้อนก็หาไม่มีหาแจกวะ
แจก
ในหาซ้อน
หา
โอ้อันนี้เป็นวิธีการใช้ชีวิตแบบอันนี้กับเซียนเตยอีกแล้ว
ว่า ไปอันนั้นนะ
อันนี้ได้มาจากไสนี่ครับนี่
มาจาก
เป็นหยัง
อีเอว
สองซ้อนโอ้ยขวดหนึ่งได้อยู่หาซ้อนเนาะโอ้สามารถนำไปใช้ ในชีวิตประจำวัน
แต่งตัวหยัง
ในการเอาตัวรอดในป่าได้ตัวนี้
ไม่ กี่ไปลบมาบักครั้ง
ก้อยปลา
โอ้ได้การเลย
เอาเพลงกูแล้วเลย
โอ้ได้การได้การ โอ้
ตรงหน้าแล้วเว้ย
ได้หาซ่อนครบพอดี
หอบที่
เฮ้ยมาเคลียร์อีก
นี่
พ่อเป็นเลย
MVP คนใหม่ของเบคอนไทม์
ปรุงเลย
นกขวดแล้วนะ
มา
สองคนเลยสองคนเลย บัวปรุงเลยไหม
ปรุงเลยวะ
ให้เส้นเล็กปรุง
ว่า เมาแล้วไม่ต้องทักไปหาเขา
อ่ะครับวันนี้จะพามาปรุงมกนะครับ
อหย่างน้อนี่เนาะตายิโนโมเตะ สาดลงไป ใส่หน่อยใส่หน่อย
ใส่ไร เอาบ่ว่ากันใส่รถ
ใส่จน
บังไว้บังไว้อย่าเบิ่งอย่าเบิ่ง
แนวเดี๋ยวมันเสียบ
อย่าเบิ่ง หอม
อันนี้หอมนะครับ
จักหอมบ่หอมเพื่อจะเอิ้นหอม ชุนเด้
เอาปรุงเครื่องปรุงกัน
เอา
ผงชูรส
ยองอยู่บ่
บ่เอา
เอาบ่ยอง
เดี๋ยวมันจะเข้ากันเองหรอกแน่หันแหละ ผงชูรสเราดีน้ำปลา
เอาว่าบ่หยอง หยอง
แล้วน้ำปลาจังไหม
จังไหนเอาอยู่บ่
ใส่น้ำปลาเข้าไป ใส่อีกนิดเอาใส่
ดิเข้มดิไอเรียไหล
เอาเกลือเอาเกลือเอาเกลือ
เกลือครับ ไปตามด้วยเกลือเดี๋ยวจะห่อนะครับวันนี้
เอาเด้อผู้ใดสิห่อ
อ๋อปรุงนี่เนี่ยปรุงแล้วห่อบ่เป็นเลยนะ ห่อบ่เป็นนะ
อันนี้สูตรเขาซื้อมาจากไหหลำ
ให้ลำอีกบ่แม่นเวียดบ่แม่นนักรบเวียดนามตัว
บ่
เวียดนามบ่ได้เห็นนักกินแบบนี้
แม่นอันนี้มันเป็นสูตรไหหลำเดี๋ยว
สุกี้มา
บ่แม่นเดี๋ยวสิปรุงให้ซื่อๆนะความหมายปรุงให้แล้ว
โอเคเข้าใจเข้าใจ
เราปรุงห่อกับห่อ
ห่อกับห่อเอาไป
อันนี้ปรุงให้แล้วเด้
อันนี้สูตรปรุงสูตรอันนี้สูตรลับนะครับ
สูตรลับอันนี้เขาซื้อกัน2-3 แสนนี่สูตรนี่
2-3 แสน
บ่ธรรมดาดิ
บ่แม่นขี่ม้าเนาะ
ตัวเขาสิ
บ่
มันสุกี้มาเนาะ
และอีกทีก็จะเปลี่ยนผู้ห่อนะผู้ปรุงกับผู้ห่อคนละคน
เอามึงเทียบเปลี่ยนต่อความ
บ่อันนี้มันต้องคนละอย่าง
เฮ้ยเอาเนี้ยเสียดายนี่เอาเยอะเอ้ เดี๋ยวมันจะเอาทุกชิ้นทุกตอนนี่เดี๋ยวมันจะหากินโนมาต่อไป โอ้นี่เทคนิคการห่อนะผู้ห่อกับผู้ปรุงคนละคนนะ
ว่าอันผู้ปรุงนี่
ป้าสวยงามดิ
สูตรมาแต่ไกลอัน
ห้องมันนี่
กูถามว่าไฟต้มชูยัดไป
ไม่ตุ่มดำปะ
เนี่ยขับที่เท่าไหร่
เสร็จแล้วก็แล้วทีนี้ก็เอาไม้คัดเนาะ
ขามน้ำขามทะเลมากกว่าเนอกสูตรเนาะ
มีดใช่ไหมมีดใช่ไหม มีด
โอ้ย
หลังจากนี้ก็จะรอดเดี๋ยวก็จะมกไฟนะครับ อันนี้แผนก หาไม้คัดโอ้สวยงามเนาะ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนบุคคลเนาะเนาะ ว่าการหาไม้คัดนี่ก็เร็วนะ โอ้แน่นอนอีหลี
เรื่องสิขอให้บอก
ยังหาไม้หาบ่องมาสิ
โอ้โห กัดใหม่ก่อนแล้วก็จากนั้นก็จะไปหมกไฟก่อน
บุกไฟจะสูงเห็นไฟหมอนบ่อันเลย
ไฟหมอนไปสู่เตาลิงจากการไฟหนีนี่ ไฟกูเตานี่ดับแล้ว เตากูก็ดับเงิน
นี่ มึงเห็นไฟดับผู้เฒ่า
ไปครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวถ่ายรอบมกนะครับ
ขี่มาอันเบิด
ข้างต้นหนึ่ง
นะ
ข้างอยู่หุ่น
โอ้นี่ก็ ก้อยปลา
ถ้าพิษจังเดียวน้ำบานเฮามันมีแตะหมดดำนะ
ได้อยู่มั้ง
ก็ได้อยู่มันก็บ่ได้ขิวคืออยู่เป่า
เอาคือกันเอาเลย
ไอ้เนาะ
กะ ก้อยปลาใส่หมดแดงมาอู้ อู้ อู้ มาไป อู้ ขี้เลย ก้อยปลา ใส่
อยู่ขวา
เดี๋ยว เอ๊ะ ครับ
โอ้ยหน่อยโพด
อีก
เดี๋ยว
หน่อยอีกเอาไปเตะเฝ้าเอาเรื่อยๆมันจับยัง
มีห้างอยู่ เดี๋ยว
เนี่ยบังเนี่ย
ครับ
วันนี้เนี่ยก็ได้ใส่เลย
เดี๋ยวถึงเรื่องก่อน ห้างอะไรตัวปอเนี่ยมันห้างคักดิ
ยังตัวปอ
ห้างหน่อย
อือ
กักกูเลย
โอ้ย
โอ้
อันป้องเห็นยังไงว่าเจดูว่าถึง
ลิงว่ากองมาลิง
มา
ดึงจังไง
วันทูโก้
นี่ทีเดียว อู้ทีเดียวเลยอู้ป๊อดสวยงามเลยเต้ มีไข่ในยังไง
แค่ผัก
เต็มหามหมดเลยหมดแดงมาเนี่ย
อู้เอาฟ้า อู้แบบนี้ เต้ได้หยอดเกลือยังไงบ่
หยอดแล้ว
บ่โอเค
คันเฮ็ดดีๆเนาะความทิมมาเนี่ย
ว้าย โอเค ต้องคิดว่าความจริงมันได้ยิน
เอาอีเลี้ยงก้อยปลานี่ นี่เฮ็ดได้เฮ็ดได้มัก
นี
ก็บ่มักแต่ว่า
เฮ็ดแล้ว
่
นั่นล่ะ
ห้างหนึ่งอ่ะ
โอ้ยเอาอีกข้างหนึ่งมาเต้
ยัดไปยัดไป
มาพันพ่อ
เดี๋ยว
เออนั่นห้างหนึ่งอ่ะ
ไป โอ้ โอ้ใกล้ๆเอา ใส่เลยไปเต้
มีหมด3ตัว
โอ้ยมาหลายอยู่ โอ้ยแต่มันไข่อีกเหรอ ก้อยปลานี่ขาดบ่ได้มันหมดแดง
โอ้เอาอยู่บ่
เอาอยู่ไอ้
โอ้ยอย่าว่าอย่าว่า
โอ้ยห้างหน่อย
โอ้น่ะห้างหนึ่งอ่ะ
นี่ให้หน่อยใกล้ๆนี่แม่เจ้าหัว
โอ้ย
ฮะบ่เอาเนาะ โอ้ คันเอาสิอีหลี
โอ้ย
ว่าเหนียวละไม่ได้
บ่ท่าน
ว่าบ่บ่ฝืดบ่
นั่นเลยครับ
ฮะขึ้นบ่ล่ะ
บ่ฝืดบ่
บ่ท่าน ถ้าตบมันเก่าสิว่าใส่หรือบ่ได้อยู่
แม่น
เอาเก้านี่ก็ได้ไปเตยนี่ห้างเก้านี่ หลายอยู่ดิ เอาข้างเทิงน้ำข้างเทิงน้ำ
เดี๋ยวเอาเชือกห้างกัน เดี๋ยวเริ่มแล้ว
บ้านสาเด้อ
ข้างเทิงอ่ะหลาย
ห้างเทิงอ่ะห้างเทิง
ไม่หลายไอ้กล้องใส่คือเขาเนี่ย
เคาะหลายๆ ไปเตะอันลิงกองจังหน่อย
ฮะ ไอ้เหรอบ่
ไอ้
อายก็อายนี่แหละ
เนี่ย
มันเต็มหัวกูนะว่างั้น กองแนวใดบ่
หัวบ่ โอ้ไก่ปลาใส่หมดแดงนี่มันที่เด็ดแล้ว
โอ้ ไก่แล้วไก่ฝืนแล้ว ให้หน่อยนะนี่นิดนึง
เอ้ยโอ้หลายรีไปเตะ ถือว่าหลายดิ
มันว่าบอกให้หลายให้เปิดไปเลย
อะไร บอกคนทั้งบ้านจังได้ ไปลิงสีเป่าดู
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
สีเป่าลิงเข้าไปมันพ่อเราเอา
สเวกเกอร์
พอแล้ว
พอยัง
ครับพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วไปพอแล้ว
ขอห้างเก่าอ่ะ เฮ้ยต่อ
เนี่ยตัว
พอแล้วไปคันนะนี่คันเขาก็แล้วก็จะคั้นน้ำออกนะ เรียบร้อยนะครับ โอ้ แดงยิ่งขึ้นเลย ทีเดียวละ
ไอ้บัวมืดแล้ว
โอ้หลังจากที่เอาหมดแดงมาเมื่อกี้กับมาคั้นน้ำออกตรงไส้หม้อต้มนะครับ
ว้าว เสียง
มีโปรแกรมบอก
โอเคเรียบร้อยนะครับ
เอามันขันมีน้ำ
ไป
น้ำบักไหล
คนก่อยมันเนี่ย
ใส่มาท่องเลยว่า
ใส่เลยใส่ไรใส่ไร
จะเสียบหลายนะ
คอนเทนต์เลย
แค่หิมพร้อม
เผ็ดแล้วพี่กัน
มันจะไม่ได้ออกอยู่
โอ้ยใส่เลย บ่ต้องเอาขึ้นเครื่องปรุงใส่ลงไปแล้ว นี่สวยงาม
โลแม่
สองหัว
อยู่พี่เหรอ
ขายยังก่อน
หน้าเตยไปไหน
น่าบ่ เอ้ย น้ำปลาผม
บ่ได้ไปบ่ได้ไปเปล่า
ใช่แล้ว
ผักหอม ใส่ผักหอม ใส่หอมก่อนใส่ก่อน
เออ
โอ้
เออ เห็นไหมละ
โอ้ โอ้
เฮียจังได้กู
จัง
บาด
จังจัง
แซ่บคักว่ะ บาด ซิมอ่ะ
ครับ
ซิมอ่ะ
บอกจิ้ม
พอแล้วพอแล้ว เสียบไปเลย
มาโถ
ตาอีหลีเด้ ซิมก่อนนะ
แซ่บอ่ะ
เสียบแล้ว
เออ
ขัวบ่บัดนี้ ขัว
หัว แซ่บ แซ่บไปยังไงจ้าคือบ่กินกังทำไม
เสียบบ่เสียบบ่
แซ่บ
เสียบบ่เสียบ
แซ่บ
ก็จะสิอิ่มเบ้ย
มา เอาบ่ล่ะ
มึงล้างไปเมื่อมึงล้างไป
บ่
เดี๋ยวถึง
มันก็สูผ้า
หมกสุกมันกับโซฟา
มันไม่เหมือนเอาคือโยนจิ้มแล้ว
ไปปลากับพร้อม คนกับพร้อม
จัง สโคบสโคบเยอะเปล่า
สโคบ8สโคบ9สโคบ12เบรกไปก่อน
เนี่ยสูบป่ะล่ะ
ขอคำแซ่บ
เข้ามา
ๆคำไหนเสียบกับหมู
แซ่บ
ไม่แม่
ยากูโจกให้เต็มกองเลย
บ้านมุกก็แซ่บแล้ว ให้ปรุง
ลองมกแล้วก่อน
ว้าย มันจะเป็นไผไปได้เดี๋ยวนี้
ขี่มา
มกขี้มาวะ
โอ้ขี่มา
มุกขี้หมาเนาะ
เออเอา
ทำ
เดี๋ยว
คืออยู่มกดีมากวะ
ทำให้ไผตู้แห่งกัง เพื่อทำให้ผักกันเนี่ย
แวด
ไม่ฮะ
ใช้ก้อยบักเกีย
เนี่ย ไอ้ชู้ แต่มันข้างกอดโคกอะห้องนี่นะ
คักขนาดปะ
เท่เอาเลย
โอ้บักเกลือไข่เยาที่เดียวเลย
นี่
บักเกลือไข่เยา
ของแท้ มันแซ่บเลย
เข้ม
คืน
มัว
สูตรยังกว่าสูตรเวียดนามมั้นี่
ตะกินบ่มีนักกินอะเห็นจังซี่
มกขี้
เฮ็ดแบบผักอีตู มีส่วนสดจักหน่อย มึงโหลดส่วนกู
นึกอยากสอนแล้ววะ
ออกตังหลาย
ไอ้สุดแห้งขวดสิ
ได้แล้วกัน
เดี๋ยว เอาเสียมเดี๋ยวเสียมมันสุกก่อนเสียม
เอา
เสียม
ขัวไหม นั่นน่ะมาญาติกูกินหนึ่งละมัน
มันก็กรอบไป
ไหนกัน
กรอบเพิ่งใหม่ปะ
กรอบ
ตักมา
มันหาหมงซุกตัวนั้นน่ะ
กรอบเพิ่งใหม่ปะ
ตักเครื่องมัดถึงข้างถึงข้างตรงนี้
เดี๋ยวตาหันได้ ไป ยกยกยก
ใครผม
ยกยก ยกไว้
ใครยก
ยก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  โอ้ย
ยกแค่ตัวยกใครไป ปั่นกันไหม
ใครมีร่อน
ใครมานี่มาไหนดอก
กลัวหนุ่มบ้านไกล จะมาแย่งน้องไปเฉย เรียบน้อง
Watermelon
ว่าเดี๋ยวเนี่ย
แตงโม
เอาว่าเถอะ
เอาเมลอน
เอานี่ให้
แตงโมเอ้ยแม่เมลอนป่ะ
แม่นครับ
เขาใช่ไหม
บ่อันเอา water มาก่อน
เอาเถอะอีก
เฮ้ยเอา water มาก่อน
ว่าเดี๋ยว เอาแตงโมแมนบ่
Watermelon
เออเดี๋ยว
หมักแตงโม
อ่า
แมนบ่แมลอนแตงโมแมนบ่
นั่น ครู่ได้สอนมึงแล้วนี่ มันบ่ได้หนังสือหักมึงก็โอ้ยเนาะ
แมนบ่ว่าเมลอนแตงโมวะ ลวกกากวัว
นั่น จังสันหรอ ครูภาษาอังกฤษเต็มหัวกูเลยบัดนี้กูยกว่าหันนี่
ยกว่านี่
เออ
คือ
เอา มึงอย่าถามอีหยัง
เอากูถามยกว่าคือ เอา
เอ้ยบ่ ไม่ได้กินกัน นั่นขี่ปลากูเบิดเหรอ
กี่บาท แต่แล้วเอามาหน่อยตัว
บ่แล้วมึงข้าตันว่าเธออะไรมาเบื่อ
จะนั่งเทียงเราไอ้
แม่
ไม่ประกอบเอามาสิ
เออมาก็บอกมากินกับ
ใส่ว่าเธอในวันนี้
เอาเถอะเนี่ย
น้ำเนี้ย